หนังไทยที่มีคุณค่าสำหรับผมจะมีหน้าตาเป็นแบบหนังเรื่องเรื่องในข้อแม้ของเวลาครับและหนังเรื่องนี้จะส่วนตัวผมหน่อยนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ดูจะดูยากหน่อยคือมันจะเป็นหนัง Experimental film หรือว่าหนังเชิงทดลองนั่นแหละครับมันมีอะไรที่มันยอดเยี่ยมในความเป็นเชิงศิลปะภาพยนตร์เต็มไปหมดเลยแต่ใครที่ไม่เคยดูหนังทางเลือกมาอาจจะดูแล้วงงครับแต่สำหรับผมหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ให้เกียรติผมให้เกียรติมันสมองผมไม่ดูถูกผมครับหนังที่ให้เกียรติผมผมก็จะให้เกียรติหนังเช่นกันครับและมันให้เกียรติผมไม่ดูถูกผมยังไงคือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ให้พื้นที่ในการตีความให้พื้นที่ในการที่ผมได้ใช้ความคิดคือหนังเขาจะไม่บอกทุกอย่างเช่นในตอนที่หนึ่งอ่ะหนังจะให้ตัวละครหนึ่งถือปากกามาแล้วก็เซ็นชื่อแล้วเซ็นไม่ออกแล้วตัวละครนี้ก็เดินไปในที่ที่หนึ่งซึ่งทุกตัวละครก็จะมีปากกาเป็นของตัวเองแล้วหนังก็จะมักจะ close up เข้าที่ปากกาของแต่ละคนแล้วสุดท้ายหนังก็ไม่ได้บอกว่าเออปากกานี้มันคืออะไรนี่แหละครับการเหลือพื้นที่ว่างให้คนดูตีความและไม่ดูถูกคนดูสิ่งต่อมาคือการใส่สกอร์คือในตอนที่สองโอ้โหแม่งจะมีฉากทะเลาะกันยาวมากๆครับซึ่งเป็นฉากดราม่าถ้าหนังมีแนวคิดแบบละครน่ะหนังจะใส่ดราม่าสกอร์เข้าไปทันทีเลยและหนังประมาณนี้ก็จะโดนผมบ่นว่านิดๆหน่อยๆก็จะใส่สกอร์เหมือนดูถูกผมว่าผมง่าวผมคิดไม่เป็นว่านี่คือฉากดราม่าคุณจะได้ยินแบบนี้บ่อยใช่ไหมแต่หนังเรื่องนี้อ่ะโอ้โหสิบนาทีแรกไม่มีสกอร์แต่เป็นฉากดราม่ายาวสิบนาทีครับเพิ่งมาใส่สกอร์และใส่สกอร์ในจุดที่มันถูกต้องมากๆแถมหนังยังใส่เพลงมาได้อย่างคมกริบเลยครับเพลงที่ใส่ในขณะนั้นน่ะมันเล่าเรื่องหนังด้วยนะครับไม่ใช่หนังบางเรื่องที่เอาเพลงมาแล้วให้พระเอก แล้วก็ใส่เพลงเศร้าดราม่ายังกับ เอ็ม วี หนังเรื่องนี้คือหนังที่ใส่เพลงมาได้แบบตรงตามความคิดของผมสำหรับความเป็นศิลปะภาพยนตร์เลยเพราะว่าเพลงมันเล่าเรื่องได้ไม่ได้เอาเพลงมาเพื่อประโคมดราม่าเหมือนหนังบางเรื่องส่วนมิซองแซงหรือว่างานภาพงานมุมกล้องการจัดแสงการวาง blocking สำหรับหนังที่ทำมาเพื่อโรงภาพยนตร์อ่ะมันควรจะเป็นแบบหนังเรื่องนี้ครับไม่ใช่ชอบใช้แนวคิดแบบละครแบบ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็จะ close up รับเข้าหน้าอย่างเดียวนี่แหละครับหนังเรื่องนี้คือหนังไทยที่มีชั้นเชิงสำหรับผมและมันทรงคุณค่าสำหรับผมครับซึ่งหนังเรื่องเรื่องในข้อแม้ของเวลาจะเป็นหนังสั้นสามตอนซึ่งผมขอรีวิวแบบไม่สปอยเป็นตอนๆไปเลยนะรีวิวเสร็จให้คะแนนเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาตีความกันครับเริ่มจากเรื่องแรกบทประพันธ์แห่งเวลาตอนนี้จะเป็นหนังไซไฟที่เล่นกับเรื่องเวลาและนี่แหละครับหนังไซไฟไทยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ซี จี ใดๆใช้ไอเดียในการ create ความเป็นไซไฟ และแบบนี้เวลาหนังมันออกไปต่างประเทศนะมันจะมีกลุ่มคนดูของมันครับมันจะไม่ต้องไปบวกกับหนัง ซี จี ของฮอลลีวูดเหมือนกับหนังไทยสุดทะเยอทะยานบางเรื่องที่ตลาดมันกว้างมากๆมันก็เลยต้องมาชนกันโดยตรงซึ่งหนังไทยมันก็ไม่สามารถไปสู้กับหนังทุนสร้างหลายพันล้านของฮอลลีวูดได้ใช่ไหมครับและตอนแรกก็เป็นตอนที่สนุกดีไม่ต้องตีความก็พอจะดูได้ครับแต่ถ้าเกิดคุณตีความก็จะยิ่งสนุกเข้าไปอีกคือหนังจะมี mystery ที่น่าติดตาม mystery คือปมปริศนาและหนังก็จบโดยการที่ไม่ได้เฉลยทั้งหมดเออแบบนี้มันสนุกและสามารถเอาไปคิดต่อได้ครับ ตอนที่สองปฏิกิริยาและสารตกค้างตอนนี้เป็นดราม่าของเรื่องราวของชีวิตคู่รักคู่หนึ่งซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่โอ้โห โคตรจะทรงคุณค่าสำหรับผมเลยครับโหหนังแม่งถ่าย long take อยู่ประมาณยี่สิบนาทีอะครับซึ่งเป็น long take จริงๆนะครับไม่ใช่ long take ปลอมแบบแอบใช้เทคนิคการตัดต่อมาช่วยประมาณว่าหันกล้องเข้าที่มืดก็จะแอบตัดทีนึงกล้องวิ่งชนหลังตัวละครก็จะแอบตัดทีนึงหนังเรื่องนี้ไม่มีไม่มีแบบนั้นครับ take เดียวยาวๆเลยครับ ยี่สิบสามสิบ นาทีเลยครับโอ้โห ทำได้ยังไงวะเนี่ยและหนังเรื่องนี้ให้น้องจีต่อ dialogue กับน้องนับอยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีโดยที่ไม่มี take อ่ะแล้วโอ้โหแม่งเล่นดีชิบหายเลยครับจำบทกันได้ยังไงวะเนี่ยแล้วถ่ายแบบ long take มันไม่ใช่ง่ายๆนะคือมันต้องมีการวางแผนการถ่ายว่ากล้องจะเดินทางไปทางไหนจังหวะไหนต้องวาง blocking ให้นักแสดงยังไงนักแสดงต้องเล่นอะไรในจังหวะนั้นโอ้โห เป็นอะไรที่ยากจริงๆนะครับคือมันต้องลงทุนทั้งเวลาและความคิดซึ่งสิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่าคนทำอ่ะเขารักและเอาใจใส่ในงานศิลปะภาพยนตร์ขนาดไหนผมเลยโอ้โหอยากจะกราบจริงๆครับตอนนี้แม่งเจ๋งมากครับแล้วตอนนี้บทแม่งฉลาดชิบหายเลยครับ foreshadow หลายสิ่งหลายอย่างเอาไว้เช่นเปิดมาเราจะได้เห็นตุ๊กตาอะไรบางอย่างแล้วผ่านไปสักระยะหนึ่งนับก็จะแสดงบางสิ่งบางอย่างออกมาและนี่แหละครับหนังที่ไม่ดูถูกคนดูไม่จำเป็นต้องบอกทุกอย่างให้คนดูเอากลับไปคิดเองว่าเออตุ๊กตาตอนแรกมันคืออะไรและพอมันถึงเวลาคุณจะเข้าใจมันเองครับและไม่พอครับตอนช่วงสุดท้ายของ long take อ่ะมันจะมี dialogue หนึ่งจีพูดออกมาโอ้โห ผมนี่อย่างอึ้งเลยครับโอ้อยากจะปรบมือให้หนังหักมุมมันควรจะเป็นแบบนี้ครับทุก dialogue ทุก subtext มันจะไปรวมกันที่ dialogue ของจี dialogue นี้ครับแล้วคุณจะเชี่ยมันคิดได้ยังไงวะและตอนนี้แหละครับก็ทำผมแอบน้ำตาซึมโอ้โหแม่งทรงคุณค่าจริงๆครับแล้ว drama score กว่าจะมาก็โอ้โหเล่นกันไปเกินสิบนาทีแล้วแล้วก็ใส่ถูกจุดอย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับแล้วรู้ไหมทำไมเขาถึงไม่ใส่ drama score ตั้งแต่แรกคำตอบคือเพราะว่าเขามั่นใจในการแสดงของนักแสดงและมั่นใจว่าคนดูคิดเองเป็นครับ แล้วตอนสุดท้ายตอนที่มันจะมีการตัดเยอะๆคือเขาจะใส่มอนทาจลงไปแล้วก็ใส่เพลงซึ่งโอ้โหมันสวยงามมากๆครับเป็นอะไรที่ดูดีมากๆโอ้โหเลือกเพลงได้อย่างมีคลาสมากๆครับ ส่วนตอนสุดท้ายตอนที่สามเป็นตอนชื่อว่ากรุณางดใช้เสียงเรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กพิเศษที่ทำงานในโรงสับหมูผมพูดคำตรงๆไม่ได้นะครับซึ่งเป็นตอนที่โอ้โห ไม่โคตรจะน่ารำคาญแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องด้วยครับแต่มันดันเป็นสัญญะที่โคตรน่าสนใจเลยครับ คือตอนนี้หนังเปิดมาโดยการที่ให้ตัวละครบางตัวละครฉี่แล้วสักพักก็จะมีการกดปุ่มชัตดาวน์สัตว์แบบให้เราเห็นจะๆเลยตอนแรกผมก็โกรธนะกะว่าจะด่าแต่พอหนังตัดไปอีกฉากหนึ่งผมคิดในหัวย้ำคำว่าผมคิดในหัวนะผมคิดว่าไอ้เชี่ย กูนี่มันปากว่าตาขยิบชิบหายเลยโอ้โหเป็นการตัดที่แม่งชาญฉลาดมากๆครับคือนี่แหละครับการกำกับที่คนกำกับรู้ว่าคนดูกำลังคิดอะไรอยู่ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้องแต่มันสามารถทำได้มันสามารถทำได้ยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันช่วงตีความนะครับแล้วมันก็จะมีตอนที่เอมถือมีดอยู่ผมละเสียวจริงๆครับคือตัวละครมี่อ่ะมันเป็นตัวละครที่เอาแน่เอานอนไม่ได้พอจับมีดขึ้นไปปุ๊บผมอ่ายังไงวะเนี่ยและตอนนี้ตัวละครก็จบโดยการที่ตัวละครเติบโตซึ่งเป็นหนัง Coming of Age ที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยครับส่วนการแสดงทั้งผู้ชายสามคนและก็รวมกับน้องนับอีกหนึ่งคนโอ้โห แม่งแสดงเกินมาตรฐานไปไกลมากๆครับผมรักการแสดงของนักแสดงสี่คนนี้มากครับและสามนักแสดงหนุ่มผมว่าเป็นนักแสดงที่เออเรียกได้ว่าเป็นแถวหน้าของนักแสดงหนุ่มในยุคนี้เลยแต่เขาเลือกมาแสดงกับหนังทางเลือกแบบนี้โอ้มันหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคนที่รักงานศิลปะภาพยนตร์มากๆขอบคุณน้องทั้งสามจริงๆนะครับ สรุปถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ดูหนังปกติไม่ค่อยได้ดูหนังทางเลือกเท่าไหร่ไปดูเรื่องนี้คุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็อาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ถ้าคุณให้คุณค่ากับความเป็นศิลปะภาพยนตร์หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังไทยที่ทรงคุณค่าแต่จะทรงคุณค่าจริงหรือเปล่าคุณก็ต้องไปดูเองครับส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องเรื่องในข้อแม้ของเวลาผมขอให้คะแนนไว้ที่ สิบคะแนนครับมีชั้นเชิงชาญฉลาดการแสดงโคตรจะยอดเยี่ยมเป็นหนังไทยทรงคุณค่าสำหรับผมครับสิบคะแนนนี้ผมให้ในฐานะของหนังไทยที่มันเป็นหนังเชิงทดลองนะครับ ก่อนจะจากกันหนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใดรสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับและหลังจากนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ตีความสัญญะอธิบายตอนจบซึ่งจะมีการสปอยในจุดที่สำคัญถ้าใครที่ยังไม่ดูก็สามารถปิดคลิปได้เลยครับส่วนใครที่ดูแล้วมาฟังกันต่อเลยครับ ตอนที่หนึ่งผมตีความว่าเป็นเรื่องของการที่ไม่สามารถพูดความจริงได้ ผมตีความปากกาว่าปากกาเหมือนกับการแสดงความคิดเห็น ตอนเด็กๆเสียงเราอาจจะไม่ดังเหมือนกับเด็กในเรื่องที่ต้องขโมยปากกาพ่อของตัวเองอะไปใช้ แล้วพอเด็กมีปากกาเด็กก็สามารถแสดงความคิดเห็นบางอย่างออกไป ซึ่งบางอย่างบางทีอ่ะการพูดความจริงมันอาจจะไปขัดผลประโยชน์บางคนได้ อย่างเช่นพวกคดีนักโทษการเมืองอะไรแบบนี้ครับ ที่เด็กบางคนก็อาจจะไปทำบางอย่างที่มันผิดกฎหมาย แล้วก็อาจจะโดนจับกุม แล้วคนที่เสียใจก็คือพ่อแม่ พ่อแม่ก็จำเป็นต้องหาตังมาเพื่อช่วยคดีลูกอะไรประมาณนี้ หนังก็จะแสดงให้เห็นว่าเออในหนังเรื่องนี้แม่ของพระเอกเป็นยังไง คุณก็ลองไปดูนะครับ ถ้าคุณดูมาแล้วคุณจะเข้าใจ และก็เหมือนช่องรีวิวหนังบางช่องที่ ไปอาจจะไปดูหนังไทยมาแล้วไม่ชอบ เขาก็บางคนก็ไม่สามารถพูดออกมาได้ เพราะว่าเหมือนกับมีบ้องตะกั่วจ่ออยู่ด้านหลังหัว นั่นแหละครับ แต่ความจริงก็คือความจริงครับ เหมือนครูปรีชาพูดนั่นแหละครับ ความจริงก็คือความจริงนั่นแหละครับ หนังเรื่องนี้ก็เลยจบโดยการที่บอกว่าไม่ว่าเวลาไหนเราก็หนีความจริงไม่ได้ เหมือนกับพระเอกที่สุดท้ายพระเอกในอนาคตส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาพระเอกในอดีต พระเอกในอดีตก็ไม่ทำตามนั้น ก็นั่นแหละครับ ความจริงเราหนีไม่พ้นไปจนแก่ และตอนสุดท้ายเสียงที่บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะไอสัตว์ นั่นคือพระเอกนั่นแหละครับ ซึ่งก็อาจจะแปลประมาณว่าเมื่อแก่ตัวไปแล้วเสียงเราก็อาจจะมีน้ำหนักมากขึ้น ในเวลานั้นถ้าเรามีอำนาจ เราก็อาจจะใช้เสียงของเราอะพูดความจริงที่สมัยเด็กเราไม่สามารถพูดได้ อะไรประมาณนี้คุณสามารถตีความตอนจบประมาณนี้ก็ได้ครับ หรือว่าไม่ใช่ก็ได้ครับ ส่วนตอนที่สองผมตีความว่า chemistry of love หรือว่ารสชาติของความรักมันอาจจะเปลี่ยนไปเมื่อเวลาเปลี่ยนไป คือการสูดดมสำหรับผมตีความกลิ่นว่ามันเหมือนเป็นรสชาติของความรัก พอเวลาผ่านไปกลิ่นมันเปลี่ยนหรือว่าความรักมันเปลี่ยน คนที่จำกลิ่นรสชาติของความรักได้ดี เขาจะรู้ทันทีว่าอีกคนเปลี่ยนไป เหมือนกับจีที่ดมคอนับแล้วจีรู้ว่านับเปลี่ยนไปนั่นแหละครับ และตอนที่นับเล่นแบบเป็นคนจำอะไรไม่ได้ แล้วไปเชื่อมกับตุ๊กตาทอง มันก็แปลว่านับมาเป็นนักแสดงที่ได้ตุ๊กตาทองและแสดงเก่งขนาดที่ทำให้จีคิดว่านับความจำเสื่อมจริงๆ และนอกจาก chemistry แล้วก็ยังมีเรื่องของเวลาที่อาจจะทำให้ใครบางคนเปลี่ยนไปเหมือนกับที่นับเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่สามารถทำให้ใครบางคนเปลี่ยนไปได้เหมือนที่จีไม่เคยเปลี่ยนไปแม้เวลาจะผ่านไปห้าปีนั่นแหละครับคือการอธิบายตอนจบของหนังเรื่องนี้ครับ ส่วนตอนที่สามผมตีความว่า อย่าสักแต่จะพูดควรจะฟังคนอื่นบ้างครับคือมันเหมือนกับตัวละครมี่ที่เอาแต่พูดเรื่องของตัวเองไม่ยอมฟังเรื่องของคนอื่นเลยบ่นว่าตัวเองไม่ดีอย่างโน้นไม่ดีอย่างนั้นเพราะอย่างนู้นเพราะอย่างนั้นแต่ก็ไม่ยอมฟังคนอื่นเลยสุดท้ายมันก็จะเถียงกันไม่จบไม่สิ้นเหมือนหนังเรื่องนี้โอ้โหแม่ง เสียงดังน่ารำคาญอยู่ตลอดเวลาเลยครับพอมาเจอสามคนที่แม่งไม่ฟังใครมันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่คูณสามเลยครับแต่พอทั้งสามเลือกที่จะหยุดฟังคนอื่นเห็นไหมครับเรื่องแม่งจบเลยครับทุกคนเข้าใจกันง่ายขึ้น ส่วนเรื่องแมลงสาบตอนที่ตีผมโกรธอยากจะด่านะแต่พอตัดไปที่โรงสับหมูปุ๊บไอ้เชี่ย หมูที่กินมามันก็มาจากการกดปุ่มชัตดาวน์หมูแล้วผมก็ยังกินมันอยู่แล้วผมจะเอาอะไรไปว่าเขาวะ แล้วถ้าเกิดผมหยุดฟังเขาผมจะรู้เลยครับว่าเขาจะพูดอะไรซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่เขาจะพูดคือนี่คือโรงสับหมูความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญสัตว์ที่สกรปรกเช่นแมลงวันแมลงสาบต้องโดนกำจัดครับพอผมนึกถึงสิ่งนี้ผมก็เข้าใจครับและการกำจัดแมลงสาบเป็นสัญญะแทนการเชือดหมู ซึ่งเป็นหมูที่เรากินอยู่นี่แหละครับนั่นแหละครับผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งถูกต้องนะในการจัดการแมลงสาบแต่มันสามารถทำได้เพราะว่านี่คือโรงสับหมูพูดสับตรงๆไม่ได้นะครับ ส่วนตอนจบที่มี่หยุดพูดมี่ไม่ได้ตุยนะครับแค่มันเจริญเติบโตและพร้อมที่จะรับฟังคนอื่นบ้างส่วนน้อยจากตอนแรกเนื่องจากผมฟังคำพูดของตอนที่สามไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ผมคิดว่าน้อยหลังจากเสียพ่อแม่ไปน้อยอาจจะเป็นลูกบุญธรรมของพ่อมี่ก็ได้หรือว่าพ่อน้อยอาจจะยังไม่ตายก็ได้หรืออาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือ มันอยู่ช่วงก่อนที่น้อยจะไปจัดการพ่อก็ได้อะไรประมาณนี้ครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินคือผมได้ยินมี่พูดว่าครอบครัวคือคนในสายเลือดและไม่ใช่คนในสายเลือดก็คงแปลว่าประมาณว่า น้อยอาจจะไม่ใช่คนในสายเลือดก็ได้ซึ่งผมคิดว่าเออก็คงน่าจะเป็นลูกบุญธรรมนี่แหละประมาณนี้แหละครับส่วนใครที่ฟังตอนที่สามรู้เรื่องก็สามารถคอมเมนต์แก้ข้อมูลนี้ได้เลยนะครับผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆครับ และนี่แหละครับการตีความของหนังเรื่องเรื่องของเวลาของผมเออหนังมันเต็มไปด้วยชั้นเชิง ชาญฉลาดในการเล่าเรื่องการตัดต่อแล้วก็มีสัญญาที่น่าสนใจ ผมเลยไว้ให้ที่ให้ไว้ที่สิบ สิบคะแนนครับคือในฐานะของมันเป็นหนังทดลองนั่นแหละครับหนังไทยมันไม่ค่อยมีหนังเชิงทดลองเท่าไหร่แล้วก็หนังเรื่องนี้ก็โอ้โดยเฉพาะตอนที่สองโอ้โหแม่ง สุดจริงๆครับแม่งถ่ายกันอยู่ยี่ สิบสามสิบ นาทีคิดได้ยังไงครับเนี่ยต้องเสียเวลาใช้ในการ create ว่าเออฉากนี้กล้องจะเคลื่อนแบบไหนนี่แหละครับมันก็เลยมีคุณค่าสำหรับผมครับหนังเรื่องนี้และคลิปนี้ก็คงไม่ค่อยมีคนดูอยู่แล้วไม่เป็นไรทำมาเพื่อคนที่รักในงานศิลปะเหมือนกันครับแล้วคุณล่ะครับดูมาหรือยังครับดูมาแล้วให้คะแนนไว้ที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ ตอนที่สองแม่งสุดจริงๆครับทรงคุณค่าจริงๆครับ